ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ บทความจากเพจเฟซบุ๊กคุณพศิน อินทรวงศ์ ขอจงมีศรัทธาในชีวิตของตนเอง 1. เมื่อรู้สึกสิ้นหวังด้วยโลกภายนอกจงทวนกลับภายใน เพื่อเห็นแสงสว่างเบื้องลึก สิ่งนั้นคือศรัทธาซ่อนอยู่ คือแสงสว่างในใจเป็นประกายเคลื่อนไหว ให้ชีวิตมีเรี่ยวแรง ศรัทธาคืออะไรหรือ ขอท่านจงทำความเข้าใจผ่านตัวอักษรเหล่านี้ 2. ศรัทธาไม่ใช่ความฝันเหลวไหล แต่ก็ไม่ใช่ความคิดเชิงเหตุผล มนุษย์เรามีศรัทธาต่อชีวิตได้ แม้มองภายนอกแล้ว ชีวิตแทบไม่เหลืออะไรให้เชื่อมั่นได้อีก ศรัทธาคือดวงตาเห็นความงามที่ซ่อนอยู่ในความเปลี่ยนแปลง ซ่อนอยู่ในความกลัว ซ่อนอยู่ในความไม่คุ้นชิน กระทั่งสูญเสีย กระทั่งเสียใจ และเจ็บปวด ความเจ็บปวดก็มีความงามและปัญญาซ่อนอยู่ ความศรัทธาไม่ปฏิเสธอะไร ไม่ใช่การอยู่กับความเจ็บปวดและเรียนรู้เพื่อจะไม่เจ็บปวด แต่เป็นการอยู่กับความเจ็บปวดและไม่ผลักไส เพราะเห็นว่าความเจ็บปวดนี่เองคือส่วนสำคัญที่ทำให้ความสุขใจเปล่งประกาย เมื่อไม่มีความเจ็บปวดแล้ว ความปีติจะมีความหมายได้อย่างไร ต่างขับแสงสีสันของกันและกัน ให้มีความหมายลึกซึ้งในชีวิตในความสำนึกรู้ 3. แน่ใจหรือว่ามหาเศรษฐีบนกองเงิน หัวเราะดังกว่ายาจกไร้บ้าน แล้วแน่ใจหรือว่ายาจกไร้บ้าน เดียงสากว่ามหาเศรษฐีผู้เรืองอำนาจ มิมีสิ่งใดเป็นสูตรสำเร็จ เพราะการศรัทธาต่อชีวิตไม่ขึ้นกับผู้ใด ใครๆก็มีได้ และใช่ว่าทุกคนจะมีครอบครอง เด็กน้อยเป็นเจ้าของโลกในใจ เพราะมีศรัทธา ขณะที่ผู้มากวิชากลับทุกโศกต่อชีวิต ยิ่งเรียนรู้โลกภายนอก ศรัทธาต่อชีวิตยิ่งคับแคบตีบตัน ต้องทิ้งกลไกตรรกะทางโลก จึงเชื่อมต่อความศรัทธาทางธรรม หรือปัญญาแห่งชีวิต 4. บางคนเชื่อว่าความศรัทธาคือพระเจ้า ท่านมีอีกพระนามว่าตถตา อันมีความหมายทั้งลึกกว้าง สัมผัสได้แต่ไร้ตัวตน เป็นเช่นนั้นเอง คำนี้สลายสิ้นทุกความเจ็บปวด และทำลายสิ้นทุกความลำพองพยองใจ คำชมก็ตถตา คำนินทาก็ตถตา ความร่ำรวยก็ตถตา ความยากจนก็ตถตา ชีวิตช่างราบเรียบสงบนิ่ง เมื่อศรัทธาตถตาล้อมรวมกัน 5. เรากำลังมีความทุกข์จริงหรือ มันอาจใช่หากมองเพียงผิวเผิน ความจริงแล้วสิ่งนี้หาใช่ความทุกข์ในตัวของมันเอง ทว่าทุกข์นี้อยู่ได้เพราะท่านสูญสิ้นศรัทธาต่อชีวิตและตนเอง เมื่อศรัทธาในชีวิตแล้วท่านย่อมมีศรัทธาต่อตนเองด้วย ขณะที่ยังไม่แน่ว่าท่านมีศรัทธาต่อตนเองแล้ว ท่านจะมีศรัทธาต่อชีวิตหรือไม่ การมีศรัทธาต่อตนเองหรือไม่ไม่สำคัญ สำคัญว่าท่านต้องมีศรัทธาต่อชีวิต เมื่อท่านให้ความศรัทธาต่อตนเอง โดยปราศจากความศรัทธาต่อชีวิต ท่านย่อมกลายเป็นคนโง่บ้าอำนาจ และสำคัญตนผิดพลาด เรื่องนี้คืออันตรายต่อโลกและตัวท่านเอง ศรัทธาตนเองเป็นส่วนหนึ่ง ศรัทธาต่อชีวิตเป็นทั้งหมด หากเป็นส่วนหนึ่งแต่ต่อต้านทั้งหมด ท่านจะค่อยๆกลายเป็นผู้หลงตนวิกลจริต 6. นกน้อยไม่วางแผนมันจึงโผบินรื่นเริง 100% ทุกที่ทุกเวลา มันอยู่กับปัจจุบัน ทว่ามันก็ไม่ได้มีสติอยู่กับปัจจุบัน มันจึงเพียงรื่นเริงแต่ไม่ได้เบิกบาน เพียงสัญชาตญาณทางกายเท่านั้นที่อยู่กับปัจจุบัน หาได้มีความรู้ตัวทั่วพร้อมไม่ มันทำได้เพียงครึ่งเดียว วิญญาณของมันจึงถูกกดทับด้วยปัจจุบัน สิ่งที่นกทำจึงไม่ใช่ความรู้สึกตัว แต่ทว่าเป็นเพียงสมาธิที่ผลิตได้ตามธรรมชาติด้วยกายหยาบ ต่างกับมนุษย์ สัตว์โลกผู้เป็นที่รักของวิวัฒนาการขั้นสูงสุด เราต่างมีสัมปชัญญะ แต่เรากลับฝากสัมปชัญญะไว้ในอดีต อนาคต เราจึงพลาดสิ่งดีงาม ไม่ต่างจากนกน้อย นกน้อยพลาดเพราะไปทางขวา แต่เราพลาดเพราะไปทางซ้าย ความจริงแล้วเราจะโอบกอดปัจจุบันได้ โดยฝึกนำสัมปชัญญะมาไว้เฉพาะหน้า อยู่กับสิ่งที่ทำและเห็นการกระทำ แต่อย่าให้มีผู้กระทำ นี่คือเคล็ดลับที่เติมเต็มศรัทธา จงเห็นว่ามีการกระทำ แต่อย่าให้มีผู้กระทำ สิ่งนี้คือหัวใจแห่งตถตา ซึ่งเป็นอีกนามของความศรัทธาที่มีต่อชีวิต 7. ความเปลี่ยนแปลงคือคลื่น แต่ชีวิตคือท้องทะเลใหญ่ คือมหาสมุทรแห่งการเกิดและดับ เมื่อเป็นชีวิตนี้ เมื่อเราคือนักแล่นเรือ แล้วเราจะกลัวคลื่นลมได้อย่างไร ตราบที่ใช้ชีวิตอยู่ในนาวาแห่งสังสารวัฏ เราสามารถปฏิเสธคลื่นลมได้จริงหรือ มีสิ่งใดที่ยิ่งใหญ่เพียงพอต่อต้านพลังธรรมชาติได้ เป็นไปไม่ได้หรอก เหตุใดท่านจึงไม่ยอมรับมัน มีใครเล่าที่ไม่พบผ่านความเปลี่ยนแปลง ตายจากสิ่งหนึ่งไปเป็นสิ่งใหม่ นี่คือความเปลี่ยนแปลงรอบใหญ่ เกิดมาแล้วต้องเติบโต จนแก่เฒ่าเจ็บป่วยและตาย นี่คือความเปลี่ยนแปลงรอบกลาง มีลาภเสื่อมลาภ มีได้ยศ มีเสื่อมยศ มีสรรเสริญ มีนินทา มีได้มาและเสียไป นี่คือความเปลี่ยนแปลงรอบถัดมา จิตเกิดดีใจ จิตเกิดเสียใจ จิตรีบ จิตนิ่ง จิตยินดี จิตขุ่นข้อง นี่คือความเปลี่ยนแปลงในรอบที่รวดเร็วกว่าฟ้าฟาด นาวาชีวิตแห่งความเคลื่อนไหวโอบอุ้มเราอยู่เสมอ แล้วเหตุใดจึงรังเกียจความเปลี่ยนแปลง จงอย่าเกลียดชังบิดามารดาผู้ให้กำเนิดท่านเลย ศรัทธาคือการเชื่อมั่นสุดใจว่า ความเปลี่ยนแปลงจะนำไปสู่ความงดงาม อุดมสมบูรณ์กว่าเคย 8. ขอทุกท่านจงมีศรัทธาในใจ จงเชื่อในตัวตนของชีวิต ซึ่งเป็นทั้งหมดของตัวตนแห่งท่าน ไม่ว่าชีวิตของท่านจะอยู่ตรงไหน ตรงส่วนใดของชีวิต อยู่ในวัยวันสดใส อยู่ในวัยวันใกล้ค่ำ ทุกสิ่งที่ท่านเผชิญอยู่ กำลังลำเลียงท่านเพื่อไปถึงดินแดนอันสงบ เพียงแต่ท่านต้องไม่หวั่นไหว ต้องไม่วิ่งหนีเพราะความกลัว มนุษย์เลือกหนทางวิ่งหนีครั้งแล้วครั้งเล่า ทั้งที่สิ่งนี้คือของขวัญ ดินคือส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดดอกไม้ แล้วดอกไม้ที่ท่านเห็นคืออะไร ไม่ใช่ก้อนดินแห่งวันวานหรอกหรือ ความเป็นตัวของตัวเองที่แท้จริง เป็นเรื่องยากที่คนคนหนึ่งจะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง เราต่างปรารถนาให้ผู้อื่นยอมรับยกย่องชมเชย ใครบ้างไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้ แม้ไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้ผู้คนคงไม่ถามหาความสำเร็จ เพราะความสำเร็จคือแรงดึงดูดคำสรรเสริญจากทั่วสารทิศ หนทางแห่งการเป็นตัวของตัวเองจึงเป็นหนทางย้อนแย้งสุดขั้ว มันบ้าชัดๆ เราตามหาตัวเองทั้งที่เราเป็นตัวเองอยู่ตลอดเวลา ความเป็นตัวของตัวเองก็เหมือนพื้นที่ว่าง พื้นที่ว่างมีอยู่แล้ว แต่ถูกทับซ้อนด้วยสิ่งรกรุงรัง เพียงเอาสิ่งรกรุงรังออก พื้นที่ว่างย่อมปรากฏ แต่ใครเล่าจะกล้าหาญพอ มันต้องใช้ความกล้าเพียงใดจึงจะสะสางสิ่งที่เราถือครอง มองเห็นว่ามีค่ามากมาย ถ้าเรามีเก้าอี้ผู้คนจะเข้ามาพูดคุย ถ้าเรามีโต๊ะผู้คนจะเข้ามาร่วมรับประทานอาหาร ถ้าเรามีภาพวาดมีงานศิลปะ มหาเศรษฐีและผู้มีรสนิยมอาจนิยมชมชอบในตัวเรา เราอาจได้เป็นพวกเดียวกับเขา แล้วถ้าเรามีแต่พื้นที่ว่างล่ะ ใครเล่าจะมาสนใจใยดี นั่นคือสิ่งที่เรากลัว เรื่องที่ง่ายที่สุดจึงกลายเป็นเรื่องยากที่สุด สิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วจึงถูกบดบังสิ้น การกลับสู่ตนเองเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย แต่มันกลับกลายเป็นสิ่งที่เราทำไม่ได้ เมื่อเราต้องการเราต้องแสวงหา เมื่อเราไม่ต้องการเราไม่ต้องทำอะไรเลย เมื่อคนคนหนึ่งตั้งท่าที่จะไม่ทำอะไรเลย ความกลัวเริ่มแทรกเข้ามา วิญญาณของเขาเริ่มหนาวสั่น แล้วเสียงคนรอบข้างเล่า แล้วเสียงกระแสสังคมเล่า แล้วพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องของเราเล่า แล้วอนาคต แล้วความเจริญรุ่งเรืองของเราเล่า แล้วเราจะไม่สูญเสียสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปหรือ คำถามมากมายเกิดขึ้นจากการไม่ทำอะไรเลย เพราะการไม่ทำอะไรเลยทำให้เรารู้สึกเหมือนล่องลอยอยู่ในจักรวาล มันกว้างใหญ่ไพศาลเกินไป มองไปที่ใดมิเห็นกำแพง เขตแดน ขอบรั้ว จุดสิ้นสุดของมันอยู่ตรงไหน ที่สุดแล้วการไม่ทำอะไรเลย อันหมายถึงการเป็นตัวของตัวเองอย่างถึงที่สุด จึงเป็นเรื่องน่าขนลุกขนพอง หรือบางทีเราอาจไม่ได้ต้องการเป็นตัวของตัวเอง เราเพียงพยายามเป็นตัวของตัวเอง เพื่อเรียกร้องความสนใจจากผู้อื่น เราเพียงไล่ล่าคว้าเงาแห่งความเป็นตัวของตัวเอง ของตัวเอง เป็นกิเลสที่ซ้อนกิเลส เป็นการเป็นตัวของตัวเองที่ซุกซ่อนการเรียกร้องยอมรับ คงมีแต่ผู้ตื่นรู้เท่านั้นที่ไม่กลัวการเป็นตัวของตัวเอง มีแต่ดอกไม้ที่แท้จริงเท่านั้น ผลิบานสัตย์ซื่อแม้ไร้คนชื่นชม กลับมาติดตามรับฟังบทความจากเพจเฟซบุ๊กคุณพศิน อินทรวงศ์ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และสวัสดีค่ะ